ดีครับ วันนี้มีโอกาสได้เช่าเหรียญที่ระลึกทำบุญสรงน้ำพ.ศ. 2517 หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ ก็พระใช้ศึกพอสมควรแต่ต้องบอกนะครับว่าไม่รู้ว่าแท้เก๊นะครับเพราะดูไม่เป็น แต่โดยรวมตัวหนังสือขอบด้านหลังนะครับห่วงหูเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าดูไม่เป็น เหรียญหนาพอสมควรนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ปี 17อัลปาก้าก็มีความเก่าประมาณนี้ครับ ตัวหนังสือก็เป็นแท่งอยู่ ส่วนแท้ไหมนะครับ ต้องบอกตรงๆว่าอยู่นครสวรรค์ก็ยังดูหลวงพ่อพรหมไม่เป็นเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ